สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูไข่ง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูแกงไข่น้ำครับสูตรนี้น้ำแกงหอมกลมกล่อมเข้มข้นสดแล้วคล่องคอมากๆเลยนะครับตัวไข่ก็เนื้อนุ่มหอมอร่อยเหมาะกับช่วงหน้าหนาวแบบนี้มากๆเลยครับจะทานเปล่าๆก็อร่อยหรือจะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็เข้ากันมากๆเลยครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องถูกใจเมนูนี้แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นพริกสดใช้ประมาณสิบเม็ดนะครับอันนี้จะเผ็ดกลางๆนะครับต่อไปเป็นกระเทียมจีนซอยประมาณห้ากลีบหอมแดงซอยประมาณห้าหัวกะปิหนึ่งช้อนชาผักหอมเราใช้ต้นหอมผักชีฝรั่งแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับอันนี้เพื่อนๆเลือกใส่ได้ตามความชอบเลยครับต่อไปเป็นไข่ไก่ประมาณห้าฟองน้ำปลาร้าสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาครับสุดท้ายเป็นน้ำเปล่านี่ประมาณหนึ่งลิตรนะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้เพื่อนๆไปดูใต้คลิปได้เลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำพริกสดกระเทียมแล้วก็หอมแดงมาโขลกพอหยาบๆครับ พอทุกอย่างละเอียดได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมกะปิลงไปครับ แล้วก็โขลกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเครื่องแกงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไข่ไก่มาตอกใส่อ่างผสมไว้ก่อนครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดห้าฟองนะครับ พอเราตอกเสร็จแล้วเราก็ตีให้แตกนะครับแล้วก็เตรียมนำไปใส่น้ำแกงได้เลยครับ ใครจะใส่เป็นลูกหรือว่าจะตีให้แตกแบบ daddy ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับ แต่ถ้าเราตีไข่ให้แตกก่อนที่เราจะไปใส่น้ำแกงเนี่ยเนื้อไข่มันก็จะนุ่มฟูอร่อยมากๆเลยนะครับ เหมือนเราทำไข่เจียวเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำเปล่าไปตั้งให้เดือดนะครับพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับ ตามด้วยผงปรุงรส จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับแล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งครับ พอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยครับ ก่อนจะใส่เราก็ตีไข่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆเทลงไปวนเป็นรูปวงกลมแบบนี้ครับเนื้อไข่มันจะได้ขึ้นฟูขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เวลาเพื่อนๆใส่นี่ต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับเนื้อไข่มันจะได้ฟูครับ เสร็จแล้วเราก็คนสักเล็กน้อยนะครับตัวไข่จะได้ไม่ติดก้นหม้อครับ จากนั้นเราก็ปล่อยให้ไข่สุกเลยนะครับ เวลาไข่สุกแล้วไข่ก็จะขึ้นฟูแล้วก็ลอยขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เราก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมผักที่หอมๆลงไปครับ อันนี้เพื่อนๆเลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ วันนี้ daddy จะใส่เป็นต้นหอมผักชีฝรั่งแล้วก็ขึ้นฉ่ายครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ เราก็ตั้งต่ออีกสักครู่หนึ่งให้ผักเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมครับ พอทุกอย่างส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูแกงไข่น้ำครับ เป็นเมนูไข่ที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ซดน้ำคล่องคอมากๆนะครับ เหมาะกับช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้มากๆเลยนะครับ เนื้อไข่เนี่ยก็นุ่มฟู น้ำแกงก็เข้มข้นกลมกล่อม ทานเปล่าๆก็อร่อย หรือจะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็สุดยอดไปเลยครับ ใครที่เบื่อต้มจืดไข่น้ำแบบเดิมๆแล้วลองเปลี่ยนมาเป็นแกงไข่น้ำแบบ daddy ดูบ้างนะครับ ตัวนี้น้ำแกงมีความเค็มเผ็ด แล้วก็มีความหอมของกะปิน้ำปลาร้า แล้วก็ผักหอมๆที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็ได้ความหอมอร่อยกลมกล่อมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ